สถานการณ์โรคโควิด-19 ที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ในขณะนี้ สามารถยุติลงได้หากทุกคนในสังคมร่วมมือกัน ตามหลัก 4 สร้าง 2 ใช้ เพื่อให้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจน นาย A และนาย B เป็นพนักงานบริษัทเดียวกัน บริษัทให้ทั้งคู่ทำงานที่บ้านเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 นาย A อยู่ชุมชนซ้ายมือ ส่วนนาย B อยู่ชุมชนขวามือ นาย A สวมหน้ากากป้องกันทุกครั้งที่ออกจากบ้าน และเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรทุกครั้ง ส่วนนาย B ไม่ยอมใส่หน้ากากเพราะคิดว่าคนในชุมชนยังไม่ติด และไม่น่าจะเป็นอะไร นาย A ตระหนักถึงการป้องกันหมั่นล้างมือด้วยสบู่ ใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆ ที่มือไปสัมผัส เช่น โต๊ะเก้าอี้ที่หยิบจับเป็นประจำ ส่วนนาย B ทำบ้างไม่ทำบ้าง ขณะที่ชุมชนของนาย A มีมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 เช่นเดียวกับที่นาย A ทำ และยังรวมกลุ่มผลิตเจลแอลกอฮอล์หน้ากากผ้าแจกจ่ายคนในชุมชน ส่วนคนในชุมชนที่ B ก็มีมาตรการป้องกันตัวเองพอสมควร ขณะที่สถานการณ์โรคโควิด-19 กำลังแพร่ระบาดลุกลามไปในหลายประเทศ ปรากฏว่า C และ D เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง โดย C พักอาศัยอยู่ในชุมชน A ส่วน D พักอาศัยอยู่ในชุมชน B ชุมชน A ตื่นตัวเร่งติดต่อเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ และแต่งตั้งตัวแทนในการประสานงานอย่างใกล้ชิด ขณะที่ชุมชน B เมื่อทราบข่าวว่า D เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง พยายามกดดันให้ D ไปอยู่นอกชุมชน สุดท้าย D ถูกกดดันอย่างหนักจนต้องออกจากชุมชนไป นาย B เริ่มมีไข้ ป่วยและไอ ส่วนนาย A ยังใช้ชีวิตตามปกติ ชุมชนของนาย A ยังอยู่ในสภาวะปกติ ส่วนชุมชนของนาย B เริ่มมีการติดเชื้อ ไม่นานชุมชนของนาย B เริ่มมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แม้ทุกคนจะป้องกันตัวเองดีแค่ไหน แต่นาย B กลับไม่ได้ป้องกันตัวเองอย่างที่ควร และเป็นผู้รับเชื้อจากที่อื่นมาแพร่ระบาดในชุมชน ขณะที่ชุมชนของนายเอทุกคนใช้ชีวิตตามปกติ โดยอาศัยหลักการ 4 สร้าง 2 ใช้ ซึ่งนั่นก็คือ สร้างความปลอดภัยให้ตัวเอง ครอบครัวและชุมชน สร้างความสงบไม่รับส่งข่าวปลอม รับส่งข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติ และฝึกสมาธิทำจิตให้สงบ สร้างความหวังไม่ย่อท้อในการต่อสู้กับโรคโควิด-19 แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยใช้สติเป็นที่ยึดมั่น สร้างความเห็นใจไม่รังเกียจทุกคนต้องทำความเข้าใจ และช่วยกันหาวิธีรับมือที่ถูกต้อง ใช้พลังของตัวเองทำให้เกิดผลที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการป้องกันโรค และใช้สายสัมพันธ์สร้างความแข็งแกร่งต่อผู้อื่นในครอบครัว ชุมชนแบ่งปันพลังที่มีอยู่จากตัวเราเอง ออกไปสู่คนรอบข้าง จะเห็นใช่ไหมครับว่าการต่อสู้กับโรคโควิด-19 ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงแต่ทุกคนต้องช่วยกัน โดยยึดหลัก 4 สร้าง 2 ใช้ เป็นแนวทางในการกู้วิกฤตครั้งนี้ โรคโควิด-19 จะสิ้นสุดไปหากทุกคนช่วยกัน เพราะเราคือฮีโร่ของกันและกัน ชุมชนฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกัน